พันเอกกิตตินาใจรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองพร้อมผู้เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบยาบ้าจำนวน 10 กระสอบประมาณ 2 ล้านเม็ดหลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการตรวจพบบุคคลต้องสงสัยประมาณ 8-10 คนเดินมาตามเส้นทางภูมิประเทศพร้อมสะพายเป้กระสอบดัดแปลงบริเวณชายแดนช่องทางบ้านผาหมีตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเมื่อคืนวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาเมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวขอตรวจค้นกลุ่มบุคคลดังกล่าวใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่จนเกิดการปะทะกันนานราว 5 นาทีนะครับเบื้องต้นฝ่ายเจ้าหน้าที่ปลอดภัยก่อนจะเพิ่มกำลังอีก 2 ชุดเพื่อควบคุมพื้นที่ครับ
โดยในช่วงเช้าของวันนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เพิ่มเติม พบเป้กระสอบดัดแปลงจำนวน 10 กระสอบ ภายในบรรจุยาบ้ากระสอบละประมาณ 200,000 เม็ดรวมของกลางยาบ้าประมาณ 2 ล้านเม็ดเจ้าหน้าที่ได้เก็บรวบรวมของกลางทั้งหมด เพื่อส่งดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมาย ด้านพลตรีกิดากรจันทรา ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้วยความเข้มงวด ตลอดแนวชายแดน แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูฝน เพื่อป้องกันการกระทำความผิดที่เป็นความผิดกฎหมายค่ะ และป้องกันอธิปไตยอย่างเต็มความสามารถ